เอาละครับ สวัสดีครับผมผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft Java Bedrock นะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำฟาร์มเรือนกระจกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าฟาร์มเรือนกระจกของผมนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกัน ผลงานโดยนี่ครับกรกฎคนดีครับขี้หลองเราครับเป็นคนสร้างครับ ซึ่งแบบผมได้ทำไอในคลิปในคลิปสั้นดูนะ ใครอยากอยากรู้ว่าแบบตอนแรกเป็นยังไงก็ดูจากคลิปสั้นได้นะครับผมพอดีว่า
Okay.
มันไม่ตรงแบบเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันครับผม นี่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆก่อนนะครับผมนี่นี่ดูดูการตกแต่งฮะมีปืนแบบเอ่อเรียวกันไว้กัน monster ด้วย <laughs> เผื่อ monster เข้าไปตบ นี่ฮะรอบๆครับผมก็มีต้นไม้นี่ครับมีแบบตกแต่งดอกมงดอกไม้ทำไมตรงนี้มีต้นเดียววะ <laughs> เออเดี๋ยวเติมใหม่ได้เป็นไรนี่ฮะนี่ครับรอบๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเรือนกระจกที่เราสร้างมานะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่าครับนี่ครับข้างในครับ ก็จะมีหมูครับผม มีวัว ผมไม่อยากเอาเยอะไง ถ้าเยอะมากไปเดี๋ยวแหลก <laughs> นี่ครับจะมีหมูใหม่ครับผม เฮ้ย ลูกหมูผมหายตัวดึงว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แครอทเพิ่มได้ไปเลยส่วนตรงนี้เรายังไม่มีครับผมเนี่ยเรากำลังไปหาแบบสัตว์แปลกๆเข้ามาใส่ครับผม ต้องเอาจรวดไปลากมาครับ เดี๋ยวเราค่อยต่อเติมขึ้นมาเรื่อยผมว่าจะเอาพวกสัตว์จาก map หิมะอะไรพวกนี้มาเลี้ยงดูครับว่าจะรอดเปล่า ตอนนี้เรามีสายพันธุ์ใหม่แค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปหาสายพันธุ์ใหม่มาเติมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาดูชั้นสองครับผม นี่ชั้นสองเราแทเดนหรูหรามากเห็นไหมโอ้โหดูครับ ไอชั้นล่างนี่คือที่เก็บเมล็ดพันธุ์นะ เห็นป่ะ พอเมล็ดตรงนี้มันหมดมันก็จะโปรยให้เราใหม่เว้ย ส่วนนี้เป็นแบบแบบเวลามันเสร็จแล้วมันจะเก็บให้ auto เลยเห็นป่ะ ในเทอร์คอร์สผมเพียบเลย ผมมาเก็บเมล็ดเมล็ดเมล็ดนี่เก็บไป เห็นป่ะ ปึ๊บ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 เราใส่ไป พอมันหมดเดี๋ยวมันก็เติมให้ auto ครับ นี่ใส่หมดแล้วดูดิ ข้างบนสุดจะเป็นสปริงเกอร์นะผมเนี่ยข้างบนสุดมีอยู่ป่ะ คอยหมุนอยู่สปริงเกอร์เห็นป่ะ แล้วแล้วดูอาณาเขตครับผมเก้าบล็อกเลยนะเนี่ยเก้าบล็อกเลยนะครับโอ้โหอย่างใหญ่อ่ะ คือไม่ต้องมีน้ำตรงกลางเลย เอาน้ำสปริงเกอร์โรยเอาครับผมเนี่ยโคตรดีอ่ะ อันนี้ผมปลูกทรายครับผมที่เก็บไปหาทรายไงโอ้ทำกระจก เนี่ย แล้วก็เอาเมล็ดที่ได้มาใช่ป่ะ ใส่ข้างล่างครับดูนะปึ๊บปึ๊บ ดูครับเป็นไงโอ้โหหรูหรามาก นี่ดูระบบ auto ครับ ฟาร์มเรือนกระจกของเราครับ <laughs> นี่ครับผม ตรงนี้เราปลูกถ่านครับผมถ่านมันโตโคตรช้าเลยอ่ะ เออถ่านโตช้ามากครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเป็นผงแบบเออเอาไว้ยิงจรวดนะครับผม ผง gunpowder ครับผมเนี่ย ตรงนี้โตไวมากดูดิ เมล็ดอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ เนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย มันโตไวมาก gunpowder เราดิ มาเรื่อยๆอ่ะ ผมเก็บปุ๊บมันเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้โห เอาไปใส่เป็นเชื้อเพลิงจรวดได้อ่ะสบายเนี่ย เนี่ยแล้วก็ใส่เมล็ดให้มันไปครับผมให้มันโรย auto ส่วนน้ำมันก็คอยสาดไปเลยฟูดฟูดฟูดเนี่ย ต้นมันก็โตครับแต่แล้วมันก็จะเข้ากล่องบนครับผมเนี่ยเข้ากล่องเนี่ยกล่องกลางเนี่ยอ่ะสอกกล่องล่างไว้ใส่เมล็ดนะเนี่ย อันนี้เป็น add-on ที่เอา add เข้ามาผมเนี่ยฟาร์มเรือนกระจกครับผมเป็นไง เจ๋งมาก นี่ มันมีหลายอย่างให้เราปลูกนะ ไปดูเองแล้วกันผมเคยลงคลิปเก่าๆคลิปเก่าๆไว้นะ นี่จะเป็นแบบผมตั้งไว้นะผม อันนี้แบบปลูก emerald ครับ <laughs> เราเติมน้ำครับผมเนี่ย emerald ครับโอ้โหเพียบผมบอกเลยไม่มีขาดอ่ะ เนี่ย emerald ครับผมทำไว้ห้าตู้ครับผม ตรงนี้ครับผมดู แพ ชรห้าตู้โอ้โหเพชรมีมีลืบอะมารัวๆผมเนี่ย ตอนนี้ผมอยากได้ netherite อะแต่ว่าแม่งต้องไปหาบล็อก netherite สี่บล็อกถึงทำเป็นเมล็ดหนึ่งเมล็ดได้อะถ้าทำได้หนึ่งเมล็ดได้เมื่อไหร่นะผมปลูกยาวๆใส่ตู้เงี้ยสบายเลยครับแบบตู้นี่คือเราจะปลูกได้ แบบตู้นี่คือสมควรปลูกแบบพวกเพชรอะไรพวกนี้มากกว่านะถ้าเราเอาเพชรไปปลูกประเภทเนี้ย แม่งกว่าจะโตโคตรยากครับผมเพชรอะ เพราะงั้นพวกเพชรพวก emerald เนี่ยเราปลูกในตู้อย่างนี้มากดีกว่าครับผมเนี่ย หนึ่งอันตอนหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งตู้พอมันโตเสร็จปุ๊บมันก็จะตัดลงถังข้างล่างให้ครับผมนี่ redstone ครับผมนี่ใส่ redstone เข้าไปปลูกดูได้ได้กี่อันแล้วเนี่ย ไม่ขาดครับผมอันนี้เป็นเอ่อถ่านครับผมผมต้องช่วยผมว่าถ่านอะ ปลูกอย่างนี้ไม่ work ว่ะปลูกในตู้น่าจะ work กว่าปะเนี่ยดูดิ เออปลูกในตู้ work กว่าเว้ยเนี่ย เมล็ดผมก็คอได้มาแล้วถ้าเรากดเมล็ดกับเมล็ดมันจะตีเมล็ดในตู้ออกครับผม คือมันโต มันได้มันโตช้าเนี่ย เนี่ย ผมว่าเอาเลี้ยงในตู้ดีกว่าและข้างนอกเนี่ยเอาเป็นพวกทรายเป็นพวกอะไรที่มันปลูกง่ายๆดีกว่าครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบปลูกต้น ป<laughs> ลูกอะไรท่อนไม้ครับผม <laughs> นี่เป็นไง มีไม้ไม่ขาดครับผมนี่มีไม้เราแบบใช้ได้ตลอดเวลานะ อันนี้ก็จะเป็นแบบปลูกหนังสัตว์ครับเราไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ครับผมปลูกตรงตู้เลยฮะเนี่ย หนังสัตว์ไม้เรื่อยครับนี่ได้เมล็ดด้วยเห็นปะตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซนเอ่อตักน้ำนะผมเนี่ยตักน้ำไปใส่ตามตู้นะฮะเนี่ย นี่จะเป็นโอ้โหนี่ครับ อย่าคิดว่าหายากครับผมมีไม่อั้นมีไม่อั้นเนี่ย ender pearl <laughs> มีเพียบ มีเพียบเนี่ยโอ้โหสบายครับผม เตรียมตัวเลยถ้าเจอปราสาทเมื่อไหร่นะ ไปหามังกรแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นแบบตู้ที่มันเหลือเหลือๆไงผมก็เอาใส่เล่นๆครับผมเนี่ย emerald กับเพชรเนี่ย เหลือไอ้ขีดขีดที่คุณเห็นนี่คือขีดน้ำนะพอน้ำมันหมดปุ๊บแล้วก็เอามาเติมครับเนี่ยไปตักน้ำมาเติมตู้นะตอนนี้ตู้ผมเป็นระดับ diamond นะผมก็คือต้องสามถังต่อหนึ่งตู้อะ ตรงนี้ปลูกทรายครับผมเนี่ย ทรายอะผมว่าปลูกในตู้ไม่ค่อย work ทรายปลูกข้างนอกดีกว่าปลูกตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันไวมากเลยครับแป๊บเดียวเองเมล็ดหมดแล้วเห็นปะแต่ต้องเติมให้มันอ่ะมันไวมากเลยนะเว้ยปลูกทรายเนี่ยเอาไปทำเป็นกระจกเนี่ยพอมันหมดปุ๊บมันก็ปลูกให้เราใหม่เห็นไหมเราไม่ต้องไปเกี่ยวเลยอะสบายเลยครับผมโคตรสบายอะแต่ข้อเสียคือมันปลูกเอ่อพวกผลธรรมชาติไม่ได้อะพวกที่พวกที่มากับตัวอย่างเช่นพวกเนี้ย มันจะปลูกไอ้พวกนี้ไม่ได้ครับผมไอ้ตู้เมื่อกี้เนี่ย มันจะปลูกพวกนี้ไม่ได้ คือมันต้องเป็นเมล็ด add-on ของเขาเท่านั้นนะครับผมไอ้ตู้เมื่อกี้ไม่งั้นนะโคตรสะดวกเลยอ่ะมันเก็บให้ auto เลยผมโคตรชอบเลยกระดงกระดาษเออกระดาษก็ปลูกได้นะผมลืมเนี่ยกระดาษปลูกได้นะ <laughs> คือไม่ต้องตัดอ้อยแล้วอ่ะสบายแล้วอ่ะเอาไปใส่ตู้ปลูกก็ได้ดีกว่าผมลืมไปไอ้ gunpowder เนี่ยผมเอาไว้เอาไว้เติมจรวดไงเนี่ยดูดิ gunpowder เห็นไหมมีตั้งพันกว่าอันน่ะคือสำรวจแม่งได้รอบโลกอ่ะตอนนี้ผมบอกเลยสบายมากครับผม ไอ้นะโพผมเพียบเลย <laughs> สบายอ่ะสนุกอ่ะตอนเนี้ยโอเคครับผมวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าอยากหรือว่าใครอยากเป็นสมัครพนักงานบริษัทก็สมัครกันได้นะครับผมเดือนละห้าสิบบาท วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ล่ะ